คือดอกใหญ่ค่ะแขกจ้ะฟาด
โอ้ย
เนี่ย
อืม
โอ้ยงามค่ะ
งามแต่งามว่ะ โอ้ขา
นี่จ้ะโอ้ย จุ่มงามจ้ะเนาะ
คู่กันจะเหมาะครับ โอ้ยขา
ขา
บุกบุก
ดานเฮ็ดดานหมองนี้ งามคักเด้นี่จ้ะ อุ้ย แต่ละดอก
ครับเนาะ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
ครับผมวันนี้เลาะป่า
จ้ามื้อนี้ก็คือมารอว่ามันสิออกบ่เมื่อวานบ่ได้มาเนาะจ้ะ
ครับผมหยุด
เมื่อวาน ตอนนี้โดนผากกัดเนาะ
ครับ
ขาบวมเลยจ้ะเลยบ่ได้ขึ้นมากัน
ปวดเนาะ
มันปวด
ครับ
ผากมันตัวใหญ่เนาะ
ครับแพ้
กลายว่าเป็นแผลบ่ได้กินยาแก้แพ้บ่ฮู้เนาะว่าเจ้าของสิแพ้
ครับผม
ก็เลยบ่ได้มาตามเฮ็ดขมิ้นเนาะจ้ะมื้อนี้มาก็พอหายแน่ล่ะ
ครับ
ตามตามไหม
<laughs>
สิหมานบ่เนาะสิออกต่อบ่
ครับ ครับ ครับ
ไปจ้ะ
ไปไปรุ่นไปชมกันครับวันนี้ จะหมานเฮ็ดขมิ้นก็ครับ
เดี๋ยว มึงเฮ็ดนั่นก่อนเฮ็ดตะไคร้ก่อนนะจ๊ะ
ครับ มาด่านเฮ็ดตะไคร้ก่อนครับ ครับมาปลาพิกัดปลาแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เด้อนะครับ นี่รุ่นด้วยกันครับ จะหมานเฮ็ดหยังเนาะครับ อืม อืม
โอ้เฮ็ดตะไคร้ก็บ่ค่อยออกหลายล่ะเนาะ
ครับ อืมดอกงามกันนะครับ อันพุ่นหนึ่งสองดอก
โอ้นี่
โอ้ เหมาะขนาด แอบตรงนี้เนาะ อืม จุกจีครับ
กำลังเป็นจุ่ม บานๆเนาะ
อืมปะจีครับจัดเหมาะ อืม จีเนาะ
สองจีงามๆเนาะ อุ้ยสองจุ่มงามจ้ะเนาะ
คู่กันจะเหมาะครับ โอ้ยขา
ขา
บุกบุก
ดานเฮ็ดดานหมองนี้
สมบูรณ์เหมือนคนเจ็บตะไคร้ครับ
ดู
เห็ดขมิ้น
ป้า เปื่อยหมด แม่งกินหมดแล้วจ้ะ หมูถือกินไปหมดเหรอ
อืมปลาเห็ดขมิ้น สีกำลังงามเนาะ
จ้า มาเมืองหมอเขาเก็บมือนั้นเนาะ
ครับ
ข้างบนสิออกอยู่มาเนาะจ้ะ
อืมมาแล้วครับมาปลาเห็ดครับ มันปูละ
มือนั้นโซนนี่บ่ได้ขึ้นมาเนาะ
ครับ
โซนฟังน้ำตกจะให้ ได้บ้านละ มันออกมันบ่ได้ออกต่อเนาะ ออกเทื่อเดียว คือแบบ ไปเมืองต้านดิมานมาเนาะบ่ใครเห็นออกเลยจ้ะ เดี๋ยวไปหอดปลาบนสิหูเนาะสิออกบ่
ครับ
อุ้ยนั่นจ้ะเนาะ
โอ
อุ้ย
้ย
ตาย คือดอกใหญ่ค่ะแท้จ้ะฟาด
โอ้ย
งาม
อืม
โอ้ยงามค่ะ
งามแต่งามว่ะ โอ้ขา
นี่จ้ะอุ้ย คือออกดอกเดียวเนาะ
ครับ อืม
ยังไปยังมากับพ่ออยู่จ้ะ แม่
ฮะ
เนาะ
ออกห่างกันเนาะ
หมูบ่ใหญ่ ออกดอกไผดอกมัน
อ่าตามแล้วครับ
มามา
อุ้ยยังมาออกห่างกันเนาะ
จ้ะทางนี้บ่ค่อยเป็นกลุ่มเนาะ
ครับ
นี่จ้ะอุ้ย
อืม ครับเพิ่น เรื่องเพิ่นทำสองดอก อืม ได้ก็ได้อยู่เนาะ
แกงใส่ยอดบักฟักแก้วจ้ะ
ครับ
บักฟักแก้วคือบักฟักทองเนาะ มันเข้ากันดีจ้ะ อืม
อ้าว
เจออีกแล้ว
นี่แค่น้อยครับ มีหลายดอกเลย
อืม หาคุณแม่กิน
ครับ ขาแมงก็ลูกกิน อืม
อืม ตัวนี้ออกแต่สีเหลือง สีเหลืองนำหมู่ แม่งจอเพิ่นหมานเด้อจ้าหมานเด้อ
ปะนี่หมูแล้วครับ
มาหอดอีกโคกแล้วเนาะ
อืม ครับ มาถึงปลาไปละ
<coughs> ปีแล้วเก็บหมองนี้หลายหลาย
ครับ อืม อีกครับดู
ใส่ทางหน้าให้หมานจังซี่เด้อ
อืม ครับ
เอามามื้อนั้นบ่เห็นเลยเนาะ
ครับ
คือสิดอกน้อยอยู่จังอยู่ใต้ใบตองเนาะ
พื้นดินมันชื้นแล้วเนาะ เกิดหุย ไปกันครับ
อืม อุ้ย
โอ้
งามคักเด้นี่จ้ะ อุ้ย แต่ละดอก ท่านกำลังออกดอกหน่อยอยู่จ้ะ โอ้ยถึงแมงกินจะจะหมด โอ้ย เฮ็ดแสบแมงก็แย่งกิน
ยังกินไหม
โอ้ยสมมติเนาะไปก่อไปสม
อืม
แมงกินเพิ่นหมด เหลือบ่เป็นดอกเลย นี่เด้นี่เด้
จริงเนาะ
ดอกน้อยเนาะ ว่าแต่บ่สิออกดอกเดียวเนาะ เอ้าชนิดนี้ก็ออกคือกันนะจ๊ะเนาะ
ครับ
นี่แบบอีกแบบหนึ่งเลยนี่
อันนี้จะกรอบขนาดเนาะ
จ้ะ ปีกมันจะหนากว่ากันเนาะ มันปูขนาดกลางอันนี้
มีสามสี่ชนิดเนาะ จี
จีหน่อยเนาะอันนี้เนาะ
นี่แล้วครับ
เห็นมีห้อยคนขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับ
เห็นมีห้อยหักเห็ดไว้เลยจ้ะ ตอนนี้บ่ใช่ค่ะจะไปทางพูน กลับมาทางนี้เพิ่นก็ขึ้นมากันล่ะ แต่ก็มันออกบ่ทันหลายนำเนาะ
บางบางห่มก็ยังหันเนาะออกเตือ
รออีกจักหน่อยพุ่นแหละเนาะ
ครับ อ่าไปแล้วครับ เหลืองเหลืองนะ
เฮ็ดเหลืองๆไปเลยจ้ะพุ่น
ครับ
อุ้ยอันนี้มันอยู่ต่ำเนาะ
ครับ
ย่างลงมาต่ำๆกัน เกือบเท่า
ครับ
แต่กับบ้านแข็งงามอยู่นะจ๊ะ อืม
บานงามอยู่ครับเนาะ อืม
รสชาติมันเหนียวหนึบเนาะจ้ะ
ไปพัดกะเพราเหมาะเนาะ
มัน มันหนึบหนึบจ้ะ
ครับ แต่น่าจะพัดกะเพราบอไซกินโอ้ล้ำครับ
มันบ่มันบ่แม่นว่าเหนียวจังได๋เนาะเหนียวหนึบหนึบกรอบๆ
ครับ อืม
เฮ้ย
ครับ
แต่ละดอก บังมือหมด
เห็นเห็นจุ่มนึง
ออกห่างๆก็เป็นจุ่มบนจ้ะ
ครับ
ใบใหม่หนาเนาะมือหนังซองอยู่ก็บ่เห็น เห็นนะโอ้อยู่ในขี้ดิน
โอ้ เหงาเนาะ ครับ
บ่ได้แล้วจ้ะตรงนี้ หูละเริ่มหูแล้วว่าออกมองได้แน่เลย
ครับ
ย่างไปพอไม่ก็มีเนาะ
มีจีอยู่เนาะ
ออก ออกมองไผมองมันเนาะ อืมค่ะ
มาทีมรอเฮ็ดกอ บาน
เริ่มงะแล้ว
อืม
ออกมาหลายเนาะ
ครับ จีครับ
จีเห็นดอก งามได้จะได้เก็บเป็นหมู
อืม
มาพออีกกลุ่มนึงมาจากทางลงเมื่อเฮือน แม่งกะลูกิน
มันได้ก็ได้ขายเนาะ
ได้ค่ะ
ปลาทางบนเป็นปลาฮกๆเนาะ ปลาทึบครับ ตัวทากก็ร้าย
ไปหาอยู่บุญเนาะ
ครับ
โอ้มาถึงไป
ตัวทากก็นักครับ ที่สาแนทก็โดนตัวหนึ่ง
เอาบักกูดใจ
ครับพกยามาตัวครับวันนี้
เอาบักกูดก็บักนาวมานำที่ได้จะหักมันสิบ่อย่างเนาะ
ครับ มันก็แดดนะเนาะ แต่ฝนตกอยู่ครับตอนกลางคืนเนาะ ตกตอนกลางคืนฝนครับ ดินชุ่มปลาชุ่มหมดท่านี้ แต่เจ้าสแนทปลาเห็ดเนาะเห็ด เห็ดผึ้งเนาะ ขี่เห็ดผึ้งครับขี่น้อยๆเริ่มออกละ เห็ดผึ้งขม
กำลังพอเป็นเห็ดผึ่งขมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอมัน อาจจะมืออื่นมืออื่นอาจจะออกละ สองสามมือก็หนาแล้วเนาะ
ครับ
แดดแดด เป่ายางมาใส่ยานตาก
<laughs> งานตาก
ยาน ยานที่วัดท่า
อันนี้ยินฟ้าห้องรับมาแล้วครับไกลๆครับ ล่มพลุ่มมาแล้ว มักจะบายๆค่ำๆครับฝนจะตกครับ
ต้นปลาบนนี่บ่ใครมีไผขึ้นมานอกจากชาวบ้านในบ้านแม่ว่องนั่นเนาะจ้ะ
ครับผม ปลาลึกเนาะ
ปลามันอยู่ปลาลึกเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ใครมีไผ มันมันบ่แม่นคือโซนข้างล่างของเนาะ
ครับ ต่างมันใกล้ถนนใหญ่ด้วยครับเนาะทั้งลุ่ม ปลาทั้งโซนทั้งลุ่มครับ
อันนี้มันเป็นปลาบนหมู่บ้านเนาะจ้ะ
ครับ
เฮาขึ้นมานี่ปลาบนหมู่บ้านเนาะ
ครับ
มันเลยใกล้แต่คนมาบ่ถึงกันหลาย มีแต่คนในหมู่บ้านแหละเนาะเขามาหา
มาคนใจบ้านในหมู่บ้านครับหา ไปขายกันเนาะ
ปลานี่ต่างหมู่บ้านบ่บ่มีไผขึ้นมาเนาะเขาบ่ฮู้ปลาดอกจ้ะ
ครับ
มันสิมีแต่ชาวบ้านในบ้านนี่แหละขึ้นมาหานี่
ครับ เป็นปลาที่ปลาหก บางคนกับกล้ามาครับเนาะกลัวหลง
<laughs> เขาบ่ฮู้แล้วก็ย้านหายนำเนาะ
ครับ ตากก็ลายด้วยครับ
แต่ว่าเห็ดออกหลายเด้เนาะ
ครับเห็ดผึ้ง เห็ดทั่วไป พดใจร้อนสักเมื่อกี้วันครับเนาะ
แต่ว่าเห็ดโซนนี่เป็นเห็ด
ครับ
เห็ดออกหลายออกก่อนนะจ๊ะ
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ป่ามันเย็นเนาะ มัน
ปลาทึบครับ
ระดับสูงกว่าหมู่ก็อยู่บ้านอยู่แม่อ่อนนี่เนาะ
ครับ เป็นปลาที่สูง ปลาทึบปลาใหญ่ด้วยครับ
โอ้
ครับลงมาสวนกาแฟหมดแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
เริ่มหน่วยแล้วนี่ครับ หน่วย
นี่
น้อยๆแล้วนี่โอ้
เป็นหน่วยต้นสวนนี่ปีที่แล้วยังพันเป็นเลยนี่เนาะ
ใหญ่เว้ยเนาะ ครับทีนี้ตำ
ปีนี้เป็นหน่วยจ่อย
ครับ
เขาก็ว่าโอ้บ่ทันได้เก็บกาแฟจักเทื่อ
ครับ
<laughs> ปีนี้ออกหน่วยจ่อย
โอ้ ทีนี้เพิ่นได้เก็บกาแฟแล้วเนาะ
เดี๋ยว จักหน่อยบักไฟก็สุกกันเนาะ
ครับ
สวนนี้บ่มีบักไฟเฮ้ย
นี่ครับ
พูนเขาไปทางคุณนะจ๊ะสวนบักไฟ
ครับโอ้ต้นจัดเหมาะครับกาแฟเพิ่น อ้าวผลงานของเขาครับวันนี้
โอ้ยก็ยังพอได้อยู่นะจ๊ะเนาะ
โอ้ กระเพาะ พอได้พอหมานอยู่เนอะครับเห็ดขมิ้นเห็ดมันปูเนาะ
จ้า ยังออกบ่หลายเนาะ
ครับผม
สะอ้อนขาเห็ดเนาะจ๊ะเนี่ย
ครับ
มันเป็นเห็ดสุดแหลก
ครับ
เนาะจ๊ะมารอบสองก็ยังพอได้แต่ว่าเพิ่นชาวบ้านมันก็ขึ้นมาหานำเนาะก็เลยบ่
อืม ครับ
บ่ได้หลายมามื้อแรกมาป้าคนก่อนหมู่บ่
ครับผม
<laughs> มาหมู่บ้านก่อนมาได้ก่อนหมู่
ครับ
ก็พ่อหมานอยู่นะจ๊ะเนาะ
ครับเห็ดตะไคร้ก็เริ่ม ใครจะมีแล้วเนาะครับ
ฝนมันตก
ครับ
ดูว่าจะเห็ดตะไคร้มันต้องมังแห้งๆเนาะ
ครับ
กำลังยุบล้อแดดๆนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
เห็ดกอก็ยังเห็นน้อยๆ
<laughs> ครับกำลังออกดอกสองดอกเนาะครับ
จ้า
ครับผม ครับวันนี้ขอลาเปลี่ยนแล้วน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เนอร์นะครับ
จ้า
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ
โอ้ยห่อนเนาะจ้าเนาะ
ห่อนแดดแห้งขนาดนะครับตอน
รอลุ้นกันอีกจักมือเฮ็ดผึ่งสิออกเนี่ย
บ่ายๆ ครับโอ้แดดแห้งครับ ใกล้เที่ยงใกล้ตอนก็ฮ้อนมาแล้วครับ ครับบรรยากาศเนาะ